ครับผมอันนี้ก็เป็นแก้วไม้ไผ่เนาะแก้วไม้ไผ่นี้มันมีอยู่หลายรูปแบบหลายทรงนะครับผมถ้าเป็นงานประเภทนี้มันจะทำยากเนาะ งานอันนี้ก็ต้องเอาไปทอดก่อนนะครับเอาไปทอดเพื่อป้องกันมอดป้องกันแมลงไม่ให้กัดกินเนื้อไผ่อย่างเงี้ยเนาะ งานแก้วน้ำนี่มันมีอยู่หลายเยอะนะอันนี้ที่บอกว่าช่วยกลึงให้หน่อยอย่างเงี้ยนี่เป็นงานกลึงนะครับงานกลึงนี่งานแก้วไม้ไผ่นี่นะครับเนี่ย ถ้าเราอันนี้เป็นงานที่เรากลึงเอากลึงอันนี้มันต้องใช้ไม้นะค่อนข้างจะหนาอยู่นิดหนึ่งจากไม้ที่ว่าเป็นรูปทรงอย่างเงี้ยเนาะเราเอามากลึงให้ขึ้นรูปเป็นชิ้นงานอย่างเงี้ยถ้าไม้บางๆมันก็กลึงไม่ได้เนาะเราการที่เราจะคัดหาไม้ที่เอามากลึงเนี่ย มันค่อนข้างจะหายากครับผมอย่างพี่ๆเขารับสั่งออเดอร์มาทีละ200 300ตัวผมก็ไม่สามารถที่จะจัดหาให้ได้นะถ้าเป็นรูปทรงอย่างนี้นะเป็นรูปทรงที่ว่าเป็นรูปโค้งๆเงี้ยเราต้องหาที่ว่ากระบอกมันกลมๆอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะหายากธรรมชาติของไม้ไผ่บางครั้งเขาจะเบี้ยวบ้างในกระบอกมันจะเบี้ยวบ้างแบนบ้างถ้ามันแบนนิดหนึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะกลึงได้เนาะงานแก้วไม้ไผ่นี้นะครับมัน อันนี้อย่างกับตัววันวันหนึ่งเนี่ยมันทำได้แค่ไม่กี่ตัวเนาะ งานแก้วไม้ไผ่นี้เราต้องเอาไป มันมีอยู่2วิธีที่ป้องกันมอดได้คือ1วิธีทางการทอดด้วยน้ำมัน2วิธี วิธีการที่ว่าเราเอาไปต้มกับน้ำส้มสายชูกับเกลืออย่างเงี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้มันแตกไม่ให้มันเกิดเชื้อราอย่างเงี้ยเนาะการที่เราทำแก้วเนี่ยนะครับแก้วน้ำไม้ไผ่ที่เหมาะกับการทำแก้วน้ำไม้ไผ่นี้มันไม้ไผ่ไม่อย่าให้เกิน2ปีนะ ถ้าไม้ไผ่เกิน2ปีไปแล้วใช้งานก็ไม่ได้มันจะแตกโอกาสที่จะแตกมันมีเยอะมากเนาะแก้วไม้ไผ่นี่นะครับแก้วไม้ไผ่นี่นะถ้าเราทำดีๆเนี่ยเราป้องกันมาดีๆอยู่กับเราได้หลายปีมากเลยครับเราเบื่อมาเสร็จเราทำเป็นไอ้ที่เสียบปากกาแจกันอะไรก็ได้หมดอะอยู่ที่เราไอเดียของเราเนาะเพราะงานไม้ไผ่มันจะคลาสสิกที่ว่ามันสวยตรงลายเส้นของไผ่อย่างเงี้ยครับผมเราให้มีเส้นคือเขามีความสวยงามอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วอันนี้แก้วน้ำไม้ไผ่นี้พี่ๆหลายๆคนถามผมมาเนาะว่า ความสูงเท่าไหร่ผมก็ลืม วัดให้กับพี่ๆดูหลายๆครั้งเดี๋ยววันนี้ผมลองมาวัดให้พี่ๆดูนะว่า ความสูงของแก้วน้ำไม้ไผ่นี้ กว้างเท่าไหร่อย่างเงี้ยอันนี้คือความกว้างประมาณสัก3นิ้วหรือว่า3นิ้วกว่าเนาะ ความสูงของแก้วนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 16-17 เซนนะครับผมเนี่ย ทั้งหมดนี้นะครับความสูงของแก้วแต่ละใบเนาะอยู่ที่ประมาณ สัก16 เซนนะครับพี่เนาะพี่คนไหนที่ว่าถามเรื่องแก้วน้ำไม้ไผ่ของผมมาส่วนมากผมก็ทำมีอยู่3ไซส์อะครับอันนี้เป็นแก้วน้ำเย็นเนาะใส่พวกชาพวกโอเลี้ยงน้ำหวานอะไรพวกนี้ใส่น้ำเปล่าเสิร์ฟรับลูกค้าเอาไว้ใช้ส่วนตัวที่มัน รูปทรงสวยๆอย่างเงี้ยเนาะ แก้วน้ำเนี่ยนะครับการทำงานเราจะได้ทำได้ทั้งกลึงทั้งขัดนะครับเนี่ยน้องออมเขาก็เป็นคนช่วยทำให้เนาะทั้งกลึงทั้งขัดได้ทั้ง2อัน3อัน งานกับงานแก้วตัวเนี้ยเนาะพี่ๆคนไหนสนใจเรื่องแก้วไม้ไผ่ก็ลองติดตามดูเนาะในผมมีทั้งเฟซทั้งเพจทั้งไลน์ครับผมโอเคนะครับเบอร์โทรผมก็เบอร์โทร 0899502128 ครับ